ໄດ້
ສະບາຍດີ ມື້ທີ 2 ຂອງການກັກໂຕເນາະ ມື້ນີ້ກໍອອກມາຕວດໄຂ້ກັນ ອອກມາຕວດໄຂ້ກັນເນາະ.
ຈຸ້ມ ໄປຈຸ້ມໄປຫຼາຍ ຫາກໍໄດ້ຢູ່ເດີ.
<laughs> ເພິ່ນບອກບໍ່ໃຫ້ຢູ່ໃກ້ກັນເນາະ ເພິ່ນອອກມາຕວດໄຂ້ກັນ.
ຢູ່ຫ່າງກໍໄດ້ ໃກ້ກັນຫຼາຍ ຜົວເມຍກັນຢູ່ຫ່າງກັນໝົດເດີ ຜົວເມຍນະ.
ຕອນນີ້ອອກມາຕວດໄຂ້ກັນຢູ່.
ເອົາ ບໍ່ ອັດປາກນີ້ ບັດນີ້ ເອົາ ເອົາບໍ່
ອອກມາຕວດໄຂ້ ເພິ່ນກໍແຈກຜ້າປິດປາກໃຫ້ເນາະ.
ເນາະ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ເນາະນີ້
ແຈກຜ້າປິດປາກແລ້ວເພິ່ນກໍຊິມາແຈກເຂົ້າເລີຍເນາະ.
ມາ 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 ຜູ້ໃດຈະເອົາຜ້າອັດປາກມາເອົາເດີ.
ທາງນີ້ຊິເປັນຫ້ອງນອນຂອງເຮົາຢູ່ເນາະ ທາງນີ້.
ຜູ້ໃດຢາກໄດ້ ຢ່າລືມເດີນະ ເດີນ 2-3 ໂມງກໍມາຫາໄດ້ເດີ.
ຢູ່ອີກຈັກປະມານ ມື້ທີ 2 ເລີຍເດີ ມື້ນີ້ເນາະ ເຮົາເນາະ. ສູ້ໆ.
ເຈັບທ້ອງ ເຈັບຫົວ.
ມື້ຄືນນີ້ໜາວ ໜາວທຸກຄົນເອີຍ ນອນຈົນບໍ່ຢາກໄດ້ ໜາວແຮງ. ແຕ່ວ່າອັນ ກໍມີຫຼາຍຢູ່ເນາະ ຫຼາຍຢູ່ ແຕ່ວ່າກໍຊິບໍ່ຄ່ອຍມີໃຜອອກມາຍ່າງດອກ ມີແຕ່ວ່າຊ່ວງທີ່ເພິ່ນມາຕວດໄຂ້ ແລ້ວກໍມາແຈກເຂົ້າເນາະ. ເຮົາກໍຊິບໍ່ຄ່ອຍຢູ່ໃກ້ກັນດອກ ກໍຫ່າງໆກັນຢູ່ເດີ. ນັ່ງພິງແດດກ່ອນເນາະຈັກໜ່ອຍ ເພາະວ່າອາກາດມັນເຢັນ ເຮົາກໍມານັ່ງພິງແດດ ແຕ່ວ່າແດດຕອນເຊົ້ານີ້ກໍແຮງເຕີບເດ້. ຢູ່ຝັ່ງໜ້າກໍມີຄົນພັກຄືກັນເນາະ ເພິ່ນມາພັກກັນ. ຫ້ອງນີ້ເປັນຫ້ອງນອນຂອງເຮົານອນເນາະ. ເພິ່ນມາແຈກເຂົ້າກັນແລ້ວເນາະ ດຽວເຮົາຊິໄປເອົາເຂົ້າກ່ອນເນາະ.
ตอนนี้ก็ได้มาแล้วเนาะ ของแจก มื้อนี้ได้กินก๋วยเตี๋ยว มีกาแฟเนาะ มีน้ำดื่ม กินละบ่ กินละบ่ทางนะ <laughs> กินกาแฟก่อน นั่งคนละมุมเนาะ
คนละแจ้เลยเนาะ
<laughs>
เขาให้อยู่ระยะห่าง
อยู่ระยะห่าง ได้เอื้อย กินละบ่ทางนะ เอื้อย <laughs> ไว้น้ำ <laughs> เป็นอะไรอาหารแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
แซ่บเนาะ
แซ่บ
กินยามใดก็จนบ่เหลือแม่นบ่
กินได้ก็บ่เหลือ
<laughs> เฮาสิจัดกาแฟก่อนเนาะมื้อนี้ ยังบ่ทันได้กินข้าว กินกาแฟก่อน อาหารเช้าเด้อ มื้อนี้ได้กินเฝอ ซดน้ำร้อนๆ เนาะ อากาศเย็นๆ มา มา มากินอาหารเช้านำกัน <laughs> กินแล้ว แล้วก็พากันนอนได้บัดนี้เนาะ เงียบอิ่มซิมเลยเนาะ เพิ่นอยู่ห้องไผห้องมัน เพิ่นบ่ให้ออกมาย่างเพ่นพ่านเนาะ เพิ่นให้ออกแต่ยามมันเฮาออกไปวัดไข้ตรวจไข้ แล้วก็แจกข้าวเนาะ คือจั่งซี้เพิ่นก็ให้อยู่ห้องไผห้องมัน เงียบคือบ่มีคนนี่
นั่นนี่น่ะ หลังไม้เด้น่ะ
ก็มีคนใหม่เข้ามาเรื่อยๆ เนาะ
จักน่ะ หากเห็นมานับเอาอาหารในสาม กุ้งยังไม่มาอีก
ก็มีมาคู่มื้อคู่มื้อนั่นแหละเนาะ แต่ว่ามาบ่หลาย มื้อละ 10 ประมาณนี้เนาะ
ประมาณ 10 ปลาย บ่จัก
ประมาณ 10 ปลาย
ถ้า
แต่ก่อนหน้านี้เนาะ เพิ่นกักประมาณ 5 มื้อเนาะ มื้อที่ 5 เพิ่นก็ส่ง เฮาก็สิถามเบิ่งเนาะว่าวันที่ 5 เฮาสิได้ออกบ่ ทางนี้ไผก็อยู่ห้องไผห้องลาว ทางในเฮาก็รอการปล่อยอยู่เนาะ <laughs> รอการปล่อยอยู่ นอนตุ้มผ้าห่มกันอยู่ หนาวแฮง ตอนนี้ก็แดดจ้าแล้ว เฮาก็สิมาอาบน้ำกันเนาะ คลิปนี้ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า นิ้งก็คือสิบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงเนาะ เพราะว่าย้านเจ้าหน้าที่เพิ่นว่าเนาะ คลิปนี้ก็ไว้พ้อกันเนาะ ถ้าบ่เห็นลงคลิปก็คือสิแม่นกลับฮอดเฮือนก่อนเนาะ นิ้งจั่งสิลงคลิป คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนเด้อ สิให้ชมบรรยากาศอยู่ในอันทางเข้าห้องน้ำอีกเทื่อหนึ่งเนาะ บรรยากาศทางมาห้องน้ำเนาะ แต่กะลมอยู่ หากแดด แดด แดด